ดอกนกยูงบานเบ่งเดือนเมษา สะดุดตา ดอกใบแผ่ไพศาล นั่นแหละคือสัญลักษณ์ อนุบาล ดอกแสกเด่น ชูการเขียวขจี เรานี้ดังพี่น้องปองรักใคร สามัคคี ร่วมใจ กันเต็มที่ รักกันไว้ ด้วยน้ำใจ และไมตรี จากไปแล้วก็ยังมี ใจสัมพันธ์ คราใด เห็นดอกนกยูงบาน เหมือนเป็นสัญญาณ เรียกขวัญ อนุบาล อนุบาลจะรักกัน รักกันมั่น รักกัน นิรันดร
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสุขานารี ดรเผด็จโมครัตน์ ผมนายธนาทิพย์พลอยขุนทศ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ในนามคณะผู้จัดงานตลอดจนผู้ปกครองและผู้มีเกียรติ ซึ่งพร้อมกันณที่นี้ ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสุขานารีเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรแก่บัณฑิตน้อย ที่สำเร็จหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยจากโรงเรียนสุขานารี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ใครขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี กล่าวเปิดงาน มอบวุฒิบัตรแก่บัณฑิตน้อย และกล่าวให้โอวาทในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
การที่จะพัฒนาประเทศชาติ พัฒนาสิ่งใดก็ตาม การศึกษาจะเป็นพื้นฐานของการพัฒนาในทุกมิติ เพราะฉะนั้น การเรียนรู้ของมนุษย์เราไม่ได้เริ่มต้นที่ โรงเรียน แต่เป็นการเริ่มต้น ตั้งแต่วันแรกเกิด การเรียนรู้ที่จะรับประทานอาหาร การเรียนรู้ที่จะพูดจะคุย จะสนทนา จะสื่อสาร หลังจากนั้น เมื่อเติบโตขึ้นมาพอเข้าสู่วัยเรียน ก็จะเข้าในระบบ ก็คือเรียนชั้นอนุบาล นักเรียนทั้งหมดในวันนี้ เป็นนักเรียนที่มีความพร้อม พร้อมในทุกด้าน พร้อมที่จะเผชิญปัญหา พร้อมที่จะเรียนรู้ในระดับประถมศึกษาต่อไป และก็มีความเชื่อมั่นว่าจะเป็นคนดีของสังคมในอนาคต
สีสีเอ๋ยวันนี้เป็นวันดี ฤกษ์งามเยือน จึงได้เชิญบายศรีเคลื่อนสู่ขวัญกัน ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียน และธูปอันหอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุปผา ผักกาแก้วหอมระรื่นชื่นฤทัยอันเลอนา นายนา หอมมาลาขจรเอ๋ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ
เด็กชายมนัสวินพงศักดิ์เสรีกุล เด็กชายวสุพลวิวัฒนาโชติ เด็กชายกสิพัฒน์ถิ่นสมบูรณ์ เด็กชายอิสรานุวัฒน์สิงหเสนา เด็กชายอรินทร์ศรีนวลแก้ว เด็กชายพีรพัฒน์แรดสันเทีย หญิงชมพูเพชรอินดี เด็กหญิงกัญญาภัคพรหมแสง เด็กหญิงพิณพัฒน์บุญปกครอง เด็กหญิงชยุทธิตราหยวกกระโทก เด็กหญิงพิญญดาเสนานิมิตรยางพิมาย เด็กหญิงธนพรพันขาม เด็กหญิงพิชาอรคำกำเนิด เด็กหญิงนิชาพัฒน์พิรมชม เด็กหญิงณัฐธิดารัตนพันธ์ เด็กหญิงภัทรนันท์พรหมวงศา เด็กหญิงสศิธรสืบศรี เด็กหญิงรวิภากุโคกรวดพิน เด็กชายกฤตตานนท์เจริญสวัสดิ์ เด็กชายสรวิทย์สบายถิ่น เด็กชายชนนกัน เทียนโนนลาว เด็กชายนราวิทย์ชัวจิต เด็กชายทิติวัฒน์ฉิมใหม่ เด็กชายทันพิสิทธิ์เพียรสบาย เด็กชายไกลวิทย์ขวัญสิวิไล เด็กหญิงภัควรังสรรค์ ภัควลัยแก้วประดับวงศ์ เด็กหญิงชยานีอรุณสิงห์ทอง เด็กหญิงพิชยาพิชยธิดาพรหมเมษา เด็กหญิงพิญญพัฒน์ภูนานอก เด็กหญิงพิรยาใจตรง เด็กหญิงชวิภาเลี้ยงสุวรรณ เด็กหญิงใบบุญสุนทรทวี เด็กหญิงอัญญาภาเลิศสัน
เด็กชายธนาทิพย์ บวกกระโทก เด็กชายเตชิน พิทักษ์
เด็กชายพุทธิพงษ์ ยิบจักร เด็กชายนนทวัฒน์ พงษ์พินิจกุล เด็กชายกันตวิทย์ ชัยพันนา เด็กหญิงอชิรยานันท์ อาทิตยพันธ์ และเด็กหญิงวัชริยา เกิดแก้ว
ภาพแห่งความสำเร็จของเรา ถึงแม้ว่าจะเป็นชั้นปฐมวัยแต่นี่คือชั้นที่มีความสำคัญที่สุด ที่เราจะก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ฝากคุณพ่อคุณแม่ ให้ช่วยประคับประคอง ลูกหลานของเรา ให้เข้าสู่ระบบการเรียนที่ มีความพร้อม และให้เดินตามเส้นทางที่เป็นระบบ หากเป็นนักเรียนสุขานารี ต้องเป็นเด็กดี ข้อที่สอง นักเรียนสุขานารีจะต้องมีวินัย แล้วก็ ข้อที่สาม นักเรียนสุขานารี จะต้องตั้งใจเรียน เป็นเด็กดีมีวินัยและตั้งใจเรียน
หนูชื่อเด็กหญิงสุจิปาภา นาวรัตนาวนิชในนามตัวแทนของนักเรียนที่เข้าพิธีรับวุฒิบัตรในวันนี้ ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ ดร.เผด็จ โมคารัตน์คณะผู้บริหาร คณะครู และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้จัดงานพิธีอันเป็นเกียรติมอบวุฒิบัตรให้กับพวกเราทุกๆคนในวันนี้ และขอขอบพระคุณคุณพ่อ คุณแม่ ของพวกเราทุกๆคนที่เสียสละเวลามาร่วมพิธีมอบวุฒิบัตรในวันนี้ Today is wonderful day. Peace, joy, and celebrate for graduation day. I would like to thank you my school director, Doctor Padet Mokharat, and four deputy directors. Thank you parents, thank you teachers, and thank you lovely friends. When I start kindergarten to here, I could not have said smaller, but I have been going, going, going. I have learned to read. I have learned to write. I have to count numbers. And there are many things to learn in Sukhanaree School. I'm ready to enter the first grade. Kindergarten over now. Congratulations, everyone. Good luck and goodbye. Thank you for your attention.
รักกันนิรันดรค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะเป็นกำลังใจให้แก่การขับร้องเพลงประสานเสียงที่ไพเราะแล้วก็มีความหมายดีๆ ที่สื่อถึงความรักพลังแห่งความสามัคคีและความผูกพันที่จะยังอยู่ในความทรงจำของอนุบาลตลอดไปค่ะขอ เต็มที่เลยค่ะ อนุบาลสามทับหนึ่งดีมากเลย โอ้สามทับสองก็ไม่น้อยหน้านะคะสามทับสามก็โอ้โยกมากมาก สามทับสี่นี่โอ้ นะคะ สามทับห้าผู้ชายก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันสามทับหกอยู่ไหนคะ โอ้เต้นอยู่นะคะ ถือว่าเป็นนะคะการปลดปล่อย สามารถเต้นได้ไหมคะ สุดยอดเลย คุณครูหลายท่านก็คงจะแอบมีน้ำตานะคะ เพราะว่าได้ดูแลลูกๆของเรานะคะเป็นเวลาสองปีด้วยกันเห็นเขามีวันนี้ก็แอบมีความสุขแล้วก็ความเสียดายไม่ได้นะคะแต่เมื่อมีพบก็ต้องมีการจากลาเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตค่ะ